ใครที่มีฝันอยากแบ่งปันล้อมกันเข้ามาสิใคร อยากจะเติมโลกใบนี้ของเราให้สวยงาม ปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์
สวัสดีครับ ตอนนี้พี่โจกำลังกระวนกระวายใจอยู่นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปงานปาร์ตี้ครับ และเป็นปาร์ตี้แฟนซีด้วยครับ ต้องหาหน้ากากมาใส่ ตอนนี้คิดหนักเลยครับ เพราะว่ามีหน้ากากอยู่หลายแบบมากเลยที่อยากจะใส่อยากจะทำอยากจะประดิษฐ์นะครับเอายังไงดีนะ จะแบบ ปิดเต็มหน้า ปิดครึ่งหน้า ครึ่งขวา ครึ่งซ้าย ครึ่งบน ครึ่งล่าง ครึ่ง เอียงเอียงปิดตา ปิดปาก เอายังไงดีอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้พี่โจจะชวนน้องๆมา ประดิษฐ์หน้ากากแฟนซีกัน
ช่วงวาดเด็ดเด็ดแบบเด็ดเด็ด
หน้ากากที่น่าจะเหมาะกับพี่โจเนี่ยน่าจะเป็นหน้ากากของตัวอะไรที่เท่ๆนะดูดีดูดีหน่อย เพราะฉะนั้นพี่โจก็เลยจะวาดรูปแฟรงเกนสไตน์ครับ แฟรงเกนสไตน์เนี่ยจะต้องบอกน้องๆก่อนว่าเขาเป็นคล้ายๆกับ ตัวสัตว์ประหลาดของเมืองนอกครับ ที่มีน็อตอยู่ที่หัวนะครับเอาละก่อนอื่นนะครับวาดหน้าของเขาก่อนวาดเส้นตรงลงมาสองเส้นแบบนี้นะครับแล้วก็โค้งๆมาประมาณนี้ขึ้นไปข้างบน จะคล้ายๆเป็นสี่เหลี่ยมหุบเข้ามาหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็วาดทรงผมครับเป็นสามเหลี่ยมหยัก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 ก็วาดจมูกครับนี่เส้นโค้งๆแบบนี้วาด ลูกตาแบบนี้นะครับขีดเส้นแล้วก็โค้งๆเติมจุดกลมๆปากก็เป็นเส้นตรงแล้วก็เติมฟันหยัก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  คราวนี้เราจะเติมลักษณะเด่นของเขาบนหัวสองข้างจะมีน็อตครับ ตรงหน้าผากของเขา มีเส้นตรงหนึ่งเส้นแล้วก็มีรอยเย็บ แฟรงเกนสไตน์เนี่ยก็จะมีตัวที่ใหญ่เส้นออกมาสองข้างเลยหลังเขาจะค่อมๆหน่อยครับ แขนเสื้อ แล้วก็วาดมือของเขาครับเป็นโค้งๆเข้ามาแล้วก็ม้วนเข้ามาอย่างนี้นะครับ ม้วนเข้าไปเติมเส้นปิด หลังจากนั้นครับวาดสามเหลี่ยมตรงนี้ครับเป็นคล้ายๆคอเสื้อนะครับแล้วก็วาดเส้นโค้งอีกเส้นหนึ่งข้างในคราวนี้มาวาดปกเสื้อกันครับปกเสื้อก็จะมาจากที่สูงๆหน่อยตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากเส้นตรงลงมาแล้วก็แยกออกมาสองข้าง ได้ส่วนตัวของเขาเรียบร้อยแล้วคราวนี้มาถึงการวาดขาครับขานี่ก็อาจจะเล็กหน่อย แล้วก็เติมเท้าครับ เติมเส้นโค้งตรงนี้นะครับเหมือนกับใส่เป็นแถบของรองเท้าเอาละคราวนี้มาใส่รายละเอียดเพิ่มเติมครับใส่กระดุมสองเม็ดให้เสื้อนะครับ ใส่กระเป๋าเสื้อ เสื้อก็จะมีการขาดขาดบ้างเติมสี่เหลี่ยมเข้าไปแล้วก็เติมเส้นรอบๆสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับอ่าเป็นรอยเหมือนกับเสื้อที่ถูกปะนะครับ เอาละประมาณนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาถึงขั้นตอนของการลงสีกันพี่โจจะใช้สี oil pastel ครับตัวเขาสีเขียวๆครับ ระบายเลยมาถึงตรงคอเขาเลยนะครับ ต่อไปมาที่สีเสื้อครับสีเสื้อเป็นสีม่วงตรงรอยเย็บแบบนี้นะครับใช้สีชมพูสีชมพูสีน้ำตาลนะครับผสมผสมกัน ส่วนสุดท้ายตรงนี้นิดนึงชมพูนิดนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแฟรงเกนสไตน์นะครับสัตว์ประหลาดของด็อกเตอร์แฟรงเกนสไตน์ครับ ต้นแบบของ หน้ากากแฟนซีที่พี่โจจะเอามาทำในวันนี้ครับแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าตอนนี้เนี่ยน้องๆรู้จักเจ้าแฟรงเกนสไตน์ดีพอแล้วนะครับอาจจะสามารถวาดเขาในลักษณะรูปทรงอื่นๆนะครับนี่นี่แบบนี้ครับแบบที่เดินตะแคงข้างๆมาแบบนี้นะฮะแล้วเห็นไหมครับถ้าเกิดเขา ออกเดินบ่อยๆเนี่ยรองเท้าจากที่ใส่ปกติก็เริ่มขาดแล้วพอรองเท้าขาดเสร็จปุ๊บก็มีนิ้วเท้าโผล่มานี่เป็นยังไงก็ลองฝึกสังเกตแล้วก็หัดวาดตามแบบง่ายๆแบบนี้นะครับ
ช่วงสอนศิลป์กับชิ้นงานมันๆ
เอาละครับมาถึงขั้นตอนของการประดิษฐ์หน้ากากแฟรงเกนสไตน์กันแล้วนะครับพี่โจก็มีกระดาษอยู่หนึ่งแผ่นนะครับเรามาทำเป็นโครงร่างกันเลย แล้วหลังจากนั้นครับตัดตามนี้ก่อน หยิบกรรไกรมาก็ใช้อย่างระมัดระวังด้วยนะครับน้องๆ ได้แบบนี้ใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นครับพับครึ่งครับ ครึ่งเสร็จแล้วเติมในส่วนของตากับปากครับ ประมาณนี้นะครับเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพี่โจจะเจาะช่องตรงนี้นะครับทั้งสามช่องเลยนะครับช่องตาสองช่องแล้วก็ปากอีกหนึ่งช่องเจาะเสร็จปุ๊บก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับเป็นแบบนี้เสร็จใช่ไหมครับเรานำไปทาบที่กระดาษลังครับแล้วก็ตัดตามช่องจะได้มาเป็นแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นครับแล้วนำสี่เหลี่ยมด้านบนพับลงไปพับลงไป แฟบทากาวประกบติดกันนะครับได้เป็นอย่างนี้ครับ จริงๆน้องๆสามารถใช้นี่ครับ ส่วนของตรง กระดาษที่เป็นมุมแบบนี้นะครับ นำต้นแบบของเรามาทาบลงไปนะครับบนมุมของลังครับมันจะทำให้ง่ายต่อการตัดออกมาเอาละขั้นตอนต่อไปนะครับกระดาษหนังสือพิมพ์เจ้าเก่า ฉีกๆออกมาครับ ขยำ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 แปะลงไปเหมือนเป็นจมูกของเขา เราจะแปะตรงนี้ลงไปก่อนอ่าแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับโจก็มีอันที่แปะไว้ประมาณหนึ่งเรียบร้อยแล้วนี่เห็นโครงร่างชัดเจนแล้วนะครับเข้าสู่ขั้นตอนของการทำเปเปอร์มาเช่ที่เราคุ้นเคยกันกาวหนึ่งส่วนน้ำหนึ่งส่วนครับ แปะให้ทั่วๆเลย แปะลงไปสักประมาณ สามถึงสี่ ชั้นครับ แปะให้ทั่วทุกด้านเลยนะครับเราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับอันที่แห้งเรียบร้อยแล้วนี่ตอนนี้มาถึงขั้นตอนของการระบายสีครับระบายสีเขียวกันนะครับสีที่ใช้ครับสีอะคริลิกครับ นะครับพอเป็นสีเขียวพื้นโดยรอบแล้วนะครับคราวนี้มา เติมในส่วนของสีเขียวเข้มนิดนึงนะครับบริเวณคิ้วของเขา ไล่สีนิดนึง ตรงไหนที่เว้าลึกเข้าไปหน่อยอาจจะใช้สีเข้มเข้าไปอีกนะครับเราทำตัวอย่างให้ดูแค่นี้เห็นไหมครับแค่ครึ่งเดียวก่อนนะครับ ก็ดูว่าแสงเงาตรงมันจะตกกระทบลงยังไงด้านไหนนะครับหลังจากนั้นก็รอให้แห้งครับพี่โจก็มีอันที่แห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับมีใส่เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมจุดๆๆหลังจากนั้นครับพี่โจมีสติ๊กเกอร์กำมะหยี่นะครับตัดเป็นสี่เหลี่ยมพอดีกับด้านบนของเขาตรงนี้นะครับแปะลงไปเลยแล้วหลังจากนั้นครับตัดสติ๊กเกอร์กำมะหยี่แบบนี้นะครับตัดเป็นคลื่นแบบโค้งๆหรือแหลมๆก็ได้นะครับหลังจากนั้นครับส่วนต่างเพิ่มเติมนี่เลยพี่โจมีน็อตครับน็อตที่จะเอาไว้ใช้แปะเข้าไปบริเวณหัวของเขานะครับทาเทปกาวสองหน้านะครับแล้วก็แปะไว้ด้านใน นี่มีน็อตแล้วหลังจากนั้นครับนี่ครับตัดกระดาษลังเป็นชิ้นเล็กๆเป็นซี่ๆแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะติดเป็นฟันของเขาครับติดฟันก็ติดด้านในเช่นเดียวกัน แล้วหลังจากนั้นครับนำกระดาษแข็งครับพับครึ่งนะครับแล้วก็ทำรอยบากแบบนี้ครับเห็นไหมครับ ตัดบากไว้ด้านหนึ่งบากด้านล่างเป็นสองรอยนะครับอีกด้านหนึ่งตัดด้านบนนะครับเพื่อที่จะเป็นตัวล็อกเวลาที่เราจะใส่เข้าไปบนศีรษะของเรานะครับตัดเป็นแถบแบบนี้แล้วก็แปะเข้าไปแบบนี้นะครับอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เดี๋ยวพี่โจจะใส่ให้ดูเลยนะครับพร้อมที่จะไปงานแฟนซีปาร์ตี้หน้ากากกับพี่โจแล้วหรือยัง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้พี่โจกลายเป็นแฟรงเกนสไตน์เรียบร้อยแล้วจริงๆน้องๆสามารถทำเป็นรูปแบบอื่นๆก็ได้นะครับนี่พี่โจมีตัวอย่างให้ดู นี่ อันนี้ หน้ากากดราคูล่านั่นเองเดี๋ยวพี่โจจะไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่งมาใส่ไปงานปาร์ตี้แฟนซีพร้อมๆกันนะครับ ตรงนี้น้องๆสามารถจะออกแบบเป็นลวดลายอื่นๆตัวอื่นๆได้อีกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าน้องๆออกแบบ หน้ากากเจ๋งๆเป็นลวดลายอื่นๆแล้วอยากจะอวดให้พี่โจดูนะฮะส่งมาได้ที่ตู้ปนสิบสองปนฝประดิพัฒน์กรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สี่ครับหรือว่าจะส่งมาเป็นอีเมลมาสอนศิลป์ แอท ไทย พี บี เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับง่ายกว่านั้นอีกถ้าน้องๆเล่น Facebook อยู่แล้วแล้วก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สอนศิลป์คลับนั่นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่โจขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ ทำหน้ากากเสร็จใหม่ๆหมาดๆแบบนี้อยากจะเอาไปอวดเพื่อนๆเหลือเกินเอาให้ทั้งงานเนี่ยช็อกไปเลยว่าวันนี้ในงานปาร์ตี้แฟนซีมีแฟรงเกนสไตน์โผล่มาด้วยพบกับพี่โจได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทางไทย พี บี เอส แห่งนี้กับรายการ SornsilpClub สวัสดีครับ
ปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยหรู ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน